ค่ะยังคงติดตามอยู่กับดิฉันในงานสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ที่ในปีนี้นะคะมีชื่องานภายใต้ชื่องานว่าหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์ค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งวันนี้เป็นค่ำคืนวันสุดท้ายแล้วนะคะ แต่ว่านักท่องเที่ยวดูเหมือนว่าจะยังไม่หมดความสนุกแล้วก็ยังอยากที่จะสนุกกันต่อไปค่ะ เรายังคงเห็นว่านักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวหาดใหญ่และชาวต่างชาตินะคะร่วมเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานไปพร้อมๆกับกิจกรรมต่างๆในงานหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์ในค่ำคืนนี้อีกมากมายเลยค่ะโดยเฉพาะกิจกรรมปาร์ตี้โฟมซึ่งเป็นกิจกรรมไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบและให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมากโดยมีการจัดยาวมาตั้งแต่เมื่อคืนในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งจนถึงขณะนี้ก็ถือว่านักท่องเที่ยวได้เล่นน้ำสงกรานต์แบบปาร์ตี้โฟมนี้ไปไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ชั่วโมงเต็มแล้วแต่สำหรับวันนี้ค่ะค่อนข้างที่จะพิเศษกว่าคืนก่อนเพราะในค่ำคืนนี้ในโซนของปาร์ตี้โฟมเต็มไปด้วยดีเจชื่อดังมาร่วมปาร์ตี้โฟมโชว์การเปิดแผ่นเพลงสร้างความสนุกสนานพร้อมกับการแสดงดนตรีจากนักร้องยอดนิยมจากค่ายเพลงชื่อดังบนเวทีการแสดงด้วยซึ่งนักท่องเที่ยวในงานต่างตอบเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าไม่ผิดหวังกับการจัดงานสงกรานต์ในปีนี้ที่หาดใหญ่ค่ะ ส่วนที่ยังเห็นภาพความสนุกสนานต่างๆของนักท่องเที่ยวนะคะที่มีจำนวนค่อนข้างหนาแน่นอยู่ใจกลางเมืองบนถนน เสน่หานุสรณ์อย่างนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเวลาที่เรียกว่ากำลังใกล้จะปิดงานจนปิดงานไปแล้วเรียบร้อยก็ตามน่าจะเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าพวกเขาเชื่อมั่นในระบบหลักการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ที่ได้ทำงานหนักมาตลอดการจัดงานและก็ค่อนข้างที่จะเข้มงวดรัดกุมตามมาตรการที่ออกมาอย่างแท้จริงสมกับที่ชาวหาดใหญ่กว่า สองพัน คนได้รวมตัวกันเดินรณรงค์หยุดความรุนแรงไปเมื่อเช้าวันนี้ซึ่งกลุ่มคนเหล่านั้นก็เป็นกลุ่มคนที่มาจากจากทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชนพ่อค้าแม่ค้าประชาชนร่วมเดินรณรงค์เพื่อให้เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ประชาชนคนหาดใหญ่ได้มารวมตัวกันในการทำกิจกรรมต่างๆของชาวหาดใหญ่ให้สำเร็จไปเรียบร้อยด้วยดี อีกหนึ่งกิจกรรมก็คือกิจกรรมนี้นะคะหาดใหญ่มิดไนท์สงกรานต์ที่สำเร็จไปด้วยดีและสิ่งที่สำคัญคือความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในการช่วยกันสอดส่องดูแลเป็นหูเป็นตาให้กับเจ้าหน้าที่ในการรักษาความปลอดภัยและการปฏิบัติหน้าที่อื่นๆด้วยซึ่งแน่นอนค่ะว่าภาพความสนุกสนานที่ท่านผู้ชมได้เห็นบ่งบอกได้ว่าหาดใหญ่ยังคงเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยวเป็นเมืองที่ไม่เคยหลับไหลและยังสร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยวและชาวหาดใหญ่เองได้อย่างอยู่เสมอค่ะ ค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือบรรยากาศในค่ำคืนสุดท้ายของงานหาดใหญ่มิดไนทสงกรานต์ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งเชื่อค่ะว่าหาดใหญ่เองก็เป็นที่สถานที่หนึ่งที่จัดงานสงกรานต์แล้วก็ไม่น้อยหน้าแล้วก็คนไม่น้อยไปกว่าที่อื่นเลยและรวมถึงในปีนี้ก็ไม่แตกต่างไปจากปีอื่นมากนักซึ่งที่ฉันเชื่อว่าคนจะได้รับความสนุกสนานแล้วก็ไม่ผิดหวังจากการมาร่วมงานเทศกาลสงกรานต์ที่หาดใหญ่ในปีนี้ค่ะ ช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ